สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเตรียมงานมีเด็กมารอกินงานบวชเยอะ มียายเอมมา แล้วก็ ผมก็เดินมาถามไอ้หลงว่าไอ้หลงมึงจะกินผัดหมี่หรือไอ้เสือกินวะ ทีนี้ไอ้เสือก็จะมากินผัดหมี่ ครับ นี่แหละครับคือ งานบุญครับเนี่ย เขาทำกันดีมากเลย
นี่เป็นเป็นการร่วมแรงร่วมใจของแม่บ้านหมู่สิบสามนะคะ
สวยไหมคะดูแล้วสวยไหม
ครับ สวยครับแม่เฒ่าไอ้เติ้ลสวยจริง ๆ ครับ
แม่ยามให้
เขา
เป็นแม่ย่าไอเติ้ลครับ พูดผิดครับ พูดใหม่ได้ครับ แม่ยายครับ อันนี้ก็เหมือนกัน
แล้วงานงานนี้ร่วมแรงร่วมใจนี่มีผู้ใหญ่มาเป็นเชฟให้ด้วยโน่น
ผู้ใหญ่กำลังทำผัดหมี่อยู่
โอ้ได้เลยครับ ไหนครับผู้ใหญ่กินผัดหมี่
ข้างในข้างใน ผู้ใหญ่ผัดหมี่อยู่
อันนี้แฟนผู้ใหญ่เขาก็มาเป็นกำลังใจให้แม่บ้าน
คนนี้เหรอเป็นแฟนผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ เป็นแฟนผู้ใหญ่นี่มันดีตรงไหนครับ เป็นแฟนผู้ใหญ่มันดีตรงไหนครับ
ไม่ดีค่ะ
ไม่ดีเลยเนาะ เพราะว่าเรามันใหญ่กว่าผู้ใหญ่เนาะมันไม่ดีตรงนั้นนะครับ
ไปดูไหมพัชรีพ่อเองยกมือ
ครับ ครับ อันนี้แฟนเก่าผมผมเออจริงไหมจริงเท็จไม่เท็จหรอกครับ ของแท้ครับ เราไปดูในครัวด้วยครับ ผมเดินมาดูในครัวเลย ครับ ในครัวนี่ครับ ในครัวนี่เป็นแฟนของยายแอ๋วคนผัดหมี่นี่คือผู้ใหญ่แก่น หมอดงทำอาหารเพื่อที่จะเลี้ยงเลี้ยงญาติที่มาในบ้านเรานี่แหละเนาะ ครับเพราะว่าช่วยกันทำดูนี่ครับนี่ใช้อะไรปรุงบ้างครับ ใช้เครื่องปรุง ครับ ใส่ตามจำนวนที่ต้องการเนาะ ครับ อันดับแรกต้องใส่กระทะเนาะ อันดับที่สองก็ใช้เครื่องปรุงรสอันดับที่สามก็ใช้เตา
ครับมีปลาย่างครับ
มีปลาย่างเขาเรียกว่ามีโคราชาโคราชเนาะ
มีพี่ไม้
มีพี่ไม้ครับ ดูนะครับวิธีทำ นั่นเห็นไหมครับ ใส่ทุกอย่างที่พอใจ ครับเป็นพ่อครัวที่ดีแล้วก็เลี้ยงแม่บ้านได้ดีมีปลาย่างอีกหลายตัว ครับขอบคุณมากนะครับที่ทำเลี้ยงแม่บ้านดีมากเป็นผู้ใหญ่ที่ดีที่สุดในหมู่บ้านดงใหญ่นะครับคือหมู่สิบสามนี่แหละครับ ครับ คุณพ่อเปียกคุณตาเปียกก็เป็นแฟนยายแอ๋วก็ซอยผักสนับสนุน ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าหาปลาไหลได้ก็เอาสุกไว้เนาะ ครับไม่ต้องกลัวหรอกครับสวัสดีครับ
พัดเนใส่ก่อนไหลไหม
ครับนี่ครับนี่คือคอนเทนต์ครับ ยายเอมก็นั่งเลี้ยงหลานหลานนี่เป็นลูกใคร
เอาปลาไปให้เขาก็ส่งมาคืนทำบุญ
ครับผม
ปลาตาบุญ
ปลาตาบุญเอา
ส่งคืนมาทำบุญ
เออส่งคืนมาทำบุญแล้วลูกหลานก็ตาเป็นดำๆตาดำๆโอ้โหขอบคุณนะครับคนนี้ลูกผู้ใหญ่บ้าน
อ้าว นี่ลูกผู้ใหญ่บ้าน
แก่นหมอดงครับขอบคุณนะครับเสียงดีมากเลยอ่า นั่นเห็นไหมครับ
นั่นก็ลูกผู้ใหญ่บ้าน
อ่านี่ก็ลูกผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันคนนี้ อายุชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เกา
ฮะ
เรา
กาวี
กาวีกาวีโอ้โห
กาวีหมอดง
กาวีหมอดงครับ ครับ ผมไปถ่ายมาหมดแล้วครับ ผมถ่ายมาหมดแล้วว่าการทำบุญครั้งนี้ได้บุญอย่างเยอะผู้ใหญ่บอกว่าผู้ใหญ่หมู่สามบอกว่าผัดหมี่โคราชาคือหมี่พิมายเลี้ยงทุกคนเลยครับที่ไม่กินก็เลี้ยงเหมือนกันครับ
ขอบคุณครับ
เลี้ยงเบียร์เลี้ยงเหล้าก็ได้นะครับครับ
ไปซื้อมาว่ะคนโพสต์อ่ะ ไปซื้อเราซื้อเบียร์มา
ครับอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปบอกไปบอกลูกเขยก่อนนะครับย่า
เอาไปบอกด้วยว่าแม่ยายจะกินเบียร์แล้ว
แม่ยายจะกินเบียร์ครับเดี๋ยวบอกนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ทรงซามูไร